สวัสดี คุณผู้ชมทุกคน นะครับผม ก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปประกาศจากผมเองนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะครับที่เข้ามากด sub นะครับผมจนตอนนี้ใกล้จะ แปดพัน sub แล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่กด sub ที่กดไลค์ให้นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ ก็ มันเป็นอะไรที่สำหรับผมเป็นอะไรที่พิเศษมากนะครับผมผมไม่คิดเหมือนกันว่าผมจะมาถึง ตรงนี้ได้นะครับใกล้ แปดพัน sub แล้วขอบคุณมากๆนะครับผมผมก็หวังว่าช่องผมจะ เติบโตต่อไปเรื่อยๆนะครับผมยังไงต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ ติดตามนะครับผมรับชมดูคลิปกดไลค์นะครับผมแค่หนึ่งวิวผมก็ดีใจแล้วนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ก็ คลิปนี้เป็นคลิปประกาศนะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า มันประกาศเรื่องอะไรนะครับหลายๆคนก็ น่าจะได้ยินที่ผมเกริ่นไปในไลฟ์แล้วนะเออ ก็สิ่งที่ผมจะมาประกาศวันนี้ก็คือผมจะ หยุด live stream นะครับผมตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ หยุด live stream ตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับ จนถึงเดือน มีนาคมนะครับผมก็คือธันวามกรากุมภามีนานะครับผมเราจะมาเจอในทีนึงตอนเดือนเมษายนนะครับ ก็ ผมมีภารกิจบางอย่างนะครับที่จำเป็นกับผมมากๆที่ผมต้องไปทำนะครับผม ในช่วงสี่เดือนนี้นะครับผมมีภารกิจที่สำคัญกับผมมากๆนะครับที่ที่ผมจะต้องทำนะคือผมไม่ได้แค่ live stream อย่างเดียวนะครับผมแค่ไม่ได้แค่ไม่ไลฟ์อย่างเดียวนะคือผมไม่ได้เล่นไม่ได้แตะคอมพิวเตอร์แน่นอนนะครับในภารกิจนี้ นะครับยังไงก็ต้อง ขอโทษทุกคนเอาไว้ล่วงหน้านะครับผม ก็ เราก็จะมีคลิปนะครับลง ทุกๆเดือนนะครับให้หายคิดถึงกันนะครับ ก็เริ่มจากเดือนธันวานะครับก็ที่ผมวางไว้นะว่าจะลงคลิปประมาณวันที่หนึ่งอะไรประมาณเนี้ยเออคลิปน่าจะลงวันที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะทำดองเอาไว้เดือนละคลิปนะครับผมอาจจะน้อยนะครับแต่ว่า ก็ เวลามันกระชั้นชิดจริงๆนะครับผมไม่มีเวลาทำคลิปเยอะขนาดนั้นนะครับ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะลงคลิปละเดือนให้หายคิดถึงกันนะ ก็เดี๋ยวรอชมกันนะครับผมก็เริ่มตั้งแต่ธันวามกรากุมภามีนานะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับก็เรื่องนี้นะครับก็ วันที่สามสิบเอ็ดธันวานะครับผม มีความเป็นไปได้นะที่ผมจะกลับมาไลฟ์แค่วันเดียวนะสามสิบเอ็ดธันวานะครับสามสิบเอ็ดกับหนึ่งอ่ะเออวันวันปีใหม่อะไรเขาดาวมาไลฟ์เขาดาวกันนะ มีความเป็นไปได้ผมจะกลับมาไลฟ์เขาดาวกัน วันเดียวนะครับแล้วก็หายยาวเหมือนเดิมนะครับผมก็คิดว่าน่าจะน่าจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แหละน่าจะมาไลฟ์นะวันเขาดาวนะครับผมนะก็ ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมก็ผมมีภารกิจสำคัญจริงๆที่ต้องทำนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณขอบคุณนะครับไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรแล้วนอกจากขอบคุณทุกคนนะครับตลอดปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับก็ ผมได้รับการต้อนรับแล้วก็ได้รับเสียงตอบรับค่อนข้างดีนะในปี สองพันยี่สิบ นะครับผมขอบคุณทุกคนจริงๆนะเรียกได้ว่าเป็นปีที่ผมมีความสุขมากๆนะครับ เสียดายที่มันเป็นปีนี้นะครับผม <laughs> ผมเสียดายจริงๆนะที่มันต้องเป็นปีนี้นะครับ เพราะว่า มันเป็นปีที่ผมต้องไปทำภารกิจนะครับ เสียดายมากๆเลย ที่มันเป็นปีนี้นะ <sighs> ถ้ามันเร็วกว่านี้สักปีนึงหรือช้ากว่านี้สักปีนึงเนี่ย ผมน่าจะได้เต็มที่มากกว่านี้นะครับ น่าจะไม่มีหยุดอะไรอย่างนี้นะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุก subscribe ขอบคุณทุกยอดวิว ขอบคุณทุก donate นะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะ donate หรือคุณจะมาดูกี่คลิปหรือกี่รอบก็ตามนะ ผมขอบคุณจริงๆนะ ผมก็ ไม่มีอะไรจะกล่าวจริงๆนะครับ นอกจากคำว่าขอบคุณนะครับผม แล้ว ผมจะกลับมานะครับผมในเดือนเมษายนนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเจอกันทีนึงคือเดือนเมษายนนะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผม ผมไม่ได้เล่นเกมเลยนะ ช่วงสี่เดือนที่ผมจะหายไปเนี่ย ผมไม่ได้เล่นเกมไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้แตะคอมพิวเตอร์เลยนะครับ มันเป็นภารกิจที่ผมจำเป็นต้องไปทำจริงๆนะครับ ก็ ขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามมาตลอดนะฮะ ก็ มันมันจะมันพูดยากแหละ เออ ตลอดมาเนี่ยคือผมแบบ ไม่เคยหยุด live stream เกินหนึ่งอาทิตย์เลยอะ แล้วนี่มันจะเป็นครั้งแรกอะที่ผมจะแบบหายไปตั้งสี่เดือนอะ ก็ คิดแล้วมันก็เศร้าอ่ะ เออ ขอบคุณจริงๆนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของผม เข้ามารับชมไลฟ์ของผมนะครับ เข้ามากดไลค์ เข้ามากด sub นะครับผม เข้ามาสมัครสมาชิก แล้วก็ donate ทุกๆคนจริงๆนะครับผม ผม ขอบคุณมากนะครับ ผมรักทุกคนจริงๆนะ ผมนับถือทุกคนจากใจจริงนะครับ รักมากๆนะครับ ไม่คิดเลยว่า เด็กตัวน้อยๆอย่างผมเนี่ย ที่วันหนึ่งเนี่ย เคยมีความฝันนะ ว่าจะ ผมจะได้แบบมานั่งพูดคุยกับคนที่นั่งดูเราเนี่ย วันนี้มันเป็นจริงแล้วอะ แล้วแบบขอบคุณจริงๆนะ ความในใจผมไม่มีอะไรแล้วนะ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณที่ รับชมจนจบนะครับผม อย่าลืมนะ เดี๋ยววันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับผม เดี๋ยวเรามีไลฟ์เคาท์ดาวน์กันนะ ยังไม่ได้ไปไหนนะ คือผมไม่ได้ตาย ไม่ได้ไปไหนจริงๆนะ <laughs> ผมแค่ติดภารกิจจำเป็นนะ ทำให้ผมไม่สามารถมาไลฟ์ได้นะครับผม เดี๋ยว อย่างที่ผมบอกนะ เดี๋ยว เดี๋ยวมีคลิปลงนะครับผม มีคลิปลงทุกๆ ทุกๆเดือนเลยนะ ก็เดี๋ยวเริ่มจากเดือน อ่า ธันวาคม นะ ธันวาคมเดี๋ยวมีลงคลิปนะครับ แล้วก็เดือนมกราเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนว่ามกราจะลงคลิปหรือเปล่านะ ผม ผมอาจจะนับ นับไลฟ์ของเดือนของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาเนี่ย เป็นคลิปเดือนมกราไปเลยนะครับ แล้วก็ กุมภามีนาอีกเดือนละคลิปนะครับผมก็คิดว่าน่าจะลงวันที่หนึ่งของทุกเดือนนะ หรือไม่ก็วันที่สองอะไรประมาณเนี้ย เออ ลงต้นเดือนของทุกเดือนอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่าวันไหนนะ นะฮะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมผมจนจบจริงๆนะ ขอบคุณมากๆนะ ขอบคุณที่มาดูถึงตรงนี้นะครับผม ความในใจของผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นอกจากผมรัก รักพวกคุณมากนะครับ ผมรักพวกคุณจริงๆนะ ขอบคุณมากๆเลยนะ ทุกๆไลฟ์ที่ผม เข้ามาไลฟ์แล้วมีคนมานั่งคอมเมนต์พูดคุยมานั่งดูเนี่ย ผมมีความสุขมากๆนะครับ ผมขอบคุณจริงๆนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอให้ทุกคนนะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะ กับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ <laughs> อวยพรล่วงหน้าเลยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาอวยพรทีนึงนะครับผม ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับผม มีความสุขมากๆนะทุกคน ผมไปแล้วนะครับผม เจอกันเมื่อโลกต้องการนะครับผม เดี๋ยวรอรับชมคลิปได้ทุกเดือนนะฮะ ไปแล้ว สวัสดีครับทุกคน เจอกันเมษายนนะ บ๊ายบายครับ